สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season ที่ 5 นั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์นะคะ กลับมาวันเสาร์กันอีกเช่นเคย เราก็ต้องมาเล่น PVP ซึ่งวันนี้นะ Kukku จะจบที่ Master 1 ให้ได้ และเรามาดูกันว่าถ้าจะจบที่ Master 1 เนี่ย Kukku จะต้องเสียเพชรไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ปะ มาตั้งใจค่ะ เพราะว่า ถ้าเราขึ้นลีกไม่ได้เราก็จะเสียเพชรเยอะ มาดูว่าวันนี้เราจะเสียเพชรไปเท่าไหร่นะคะ จัดไปเริ่มต้น เนี่ยเปกาซัสอะเดี๋ยวนี้ออกมามันไม่ค่อยจะ ใช้ skill เขาปรับอะไรหรือเปล่าวะ มันแบบแปลกๆ โอเค Kukku ก็จะเน้นการเอาแชมเปญออกไปนะคะ แล้วก็เอาเปกาซัสออกไป แชมเปญเปกาซัส แชมเปญเราใช้ระยะเวลาเรียกนานไปปะ เออ นานไปเนอะ มันไม่มีตัววิ่งเร็วๆอ่ะ โอเค รอบนี้เนี่ยพอจะถูไถมาก พอจะถูไถ แต่จริงๆแล้วเรา ปกติเราเก่งกว่านี้นะ <laughs> ทำไมหนนี้มันดูแบบ ทำไมช่วงนี้มันดูกากๆนะเราเนี่ย โอเค ชนะไปได้นะคะ ได้คะแนน 22 สงสัยต้องหาคนที่คะแนนมากกว่าเราเยอะๆหน่อยนะคะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 37 ยังโอเคอยู่ เราควรจะต้องหาคนที่คะแนนเนี่ยเกิน 2,600 เกิน 2,069 ก็คืออันที่เรามีอ่ะ คือเราควรจะเลือกเล่นกับคนที่คะแนนมากกว่าเรานะคะ <coughs> อันนี้ละกันโห คนนี้มีบาว จริงๆตัวบาว 13 เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยนะ คือบาว 13 แบบมันโหดอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถดูดมาได้เนี่ย มันจะดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น โอ้โห โอ้โห ขอเอาตัว เน้นเอาตัวนี้ออกไปก่อนเลย ตัวแซลลี่ ดาวินชีนะ นี่เนี่ยเรากำลังโดนโจมตีแล้วค่ะ โอเค เขาใช้อมตะเรียบร้อยนะ เดี๋ยวกูต้องเก็บ พอยต์แล้วอ่ะ เก็บผลึกแล้วค่ะ เตรียมพาร์ทค่ะ สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี สถานการณ์ไม่ค่อยดี อุ๊ย แย่แล้ว เขามีเป็นตัว อะไรอะ ดารุมะเหรอ โหเกลียด หรืออะไร ใช่ไหมดารุมะป้าที่มันวิ่งฝ่าออกมา โอ๊ย ตาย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  โห แล้วกระตุกมากอะกระตุกมากมากอะ ไม่ไหวแล้ว อันนี้คือน่าจะแพ้ ไม่น่ารอด โอเค ขนนกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจัดไป 15 อันนี้ 30 จะได้ 42 ถ้าเราเสีย 30 เราได้ โอเค ใช้ 15 ไปก่อน ลุยฮะ วันนี้คือยังไงก็ต้อง master 1อ่ะ อุ๊ย เราติดใบค่ะ เราติดใบ คือแต่ก่อนเราก็มีนะ ตัวนั้นน่ะ ตัว ริว แต่อันนี้ก็กูเอาออกไปนะคะ แล้วก็เอาอินุยาชะมาแทน ตัวอินุยาชามันก็มี skill ที่ทำให้กระเด้งถอยหลังนะมันก็โอเคนะเอาจริงๆแล้วอะ ไม่ได้แย่ปะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวของอุกุอะมันเป็นตัวที่ใช้แร่เยอะนะคะ มันเลยอาจจะทำให้เราอะเรียกตัวได้ไม่เร็วเท่าฝั่งตรงข้ามนะคะ delay มันค่อนข้างเยอะมากค่ะ โอเค พัดกลับได้พอดีเลยนะคะ yes ถ้าพัดกลับได้แบบนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ แต่คือตอนแบบ บางทีมันแหลกจนแบบเราพัดไม่ได้เลยอะ อ่ะคนนี้นะคะคะแนนมากกว่าเรานะคะถ้าเล่นก็ ถ้าชนะได้ก็น่าจะดี โอ้โหการเดียนเรานี่ ช่วยเราได้เยอะเลย นี่ประชดปะเนี่ย ไม่ได้ประชดนะ โอเคตอนนี้เราได้มิสไซเซลลี่แล้วนะคะ แล้วก็ สถานการณ์ค่อนข้างจะ เป็นต่อ ก็คือเราได้เปรียบนะ แต่ขอพัดก่อน เอ๊ะตัวฉันทำไมยังไม่มา <laughs> ทำไมออกช้าอย่าออกช้าสิลูกใจไม่ดีเลย โอเค นี่นะเป็นการแบบเรียกว่าเป็นแบบการเล่นแบบรุก คือพอเขาใช้ skill อมตะแล้วอะกุ๊กกูก็จะหาทางพัดเลยนะ เพื่อแบบจะได้ไม่ต้องยื้อนานให้แบบ ตัวมันเยอะแล้วพอตัวมันเยอะเราจะแบบ เราจะสู้ไม่ได้บางทีอะถ้าสมมติว่าเขาเอาตัวออกมาเยอะๆแล้วเราแบบฆ่าไม่ได้อะ เหมือนแบบพอเวลาเรา Hellfire ไปแล้วตายไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาใช้อมตะแล้วเนี่ยกูจะหาวิธีพัดเลยละกัน อันนี้คือวิธีในการเล่นในวันนี้ คือจะไม่ยื้อนะหนนี้นะ โอ้โห พัดเร็วมากอะ่ะ นี่เขายังไม่อมตะเลยนะ นี่ไงมาอมตะตอนเราเฮลไฟนะคะ โอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกปล่อยพี่ไซเซลลี่อย่ากระตุก หัวร้อนสุดๆอ่ะเล่นเนี่ย โอเค yes เฮ้ย สุดยอดอ่ะ เราค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมานะขึ้นยากเวอร์อ่ะตอนนี้คืออันดับที่18คือขึ้นยากมากอ่ะ ค่อยๆกระดึบกระดึบจริงๆนะเนี่ย เล่นเล่นให้หมด โอเค ก็ยังใช้สูตรเดิมนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเขาแช่มาเนี่ย เราก็จะ ใช้อมตะไปนั่นเอง ตอนนี้ตัวพอๆกัน เขาใช้อมตะแล้วใช่ปะ เขาใช้อมตะแล้วใช่ปะ ใช่ไหม ลืมเลย เขาน่าจะใช้แล้ว นี่ไงเพิ่งใช้ ยัดไปก่อน เยี่ยม โอเค จะใช้ เร็วใช้ช้า ล้างบางได้แบบนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะสูงค่ะ เย้ อันดับ12คือกูอยากจะขึ้นแบบ ต้องขึ้นน่ะ ต้องขึ้นให้ได้อ่ะ โอ้โห คนนี้ค่ะ 2892 คือถ้าเล่นด้วยนี่ จะรอดไหมเนี่ย อันนี้ละกัน คนนี้ยังพอแบบน่าจะชนะ พอได้มั้งอะไรอย่างงี้ ของเขามีซากุระจังนะคะ อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนอินุยาชาจะออกมา2ตัว เห็นอินุยาชาวิ่งมา2ตัวพร้อมกัน เหมือนจะติด skill ทุกคน มันออกยากมากเลยนะ อี skill เนี้ย นานๆจะออกสักทีนะคะ เขาใช้อมตะไปแล้ว โอ้โหกดเลย โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เรา ตีตื้นมา รู้สึกว่าตัวแซลลี่ดาวินชีจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ในการก๊อปตัวเขามา เพราะว่าเห็นชัดๆเลยว่าตัวเขาหายไป สายแซลลี่มา ยิงเข้าไป นี่ เรียบร้อย ฮ่า มีความเล่น PVP แล้วเครียด บวก 27 ตอนนี้อยู่อันดับ 4 เราต้องกระดึบขึ้นไปให้ได้ คือ Master 1เนี่ย Master 1นี่ มันโหดไปไหม Master 2ยังขึ้นไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย โอเค โห เลเวล 240 เยอะมาก โอ้โห โหดเวอร์ 26 ขอแบบเลเวลแบบ ขอคะแนนสัก 27 ได้ไหม อันนี้ก็โอเคนะ2663โอเค ต่างกันไม่เยอะ มาดูกันค่ะ คือชนะคนนี้กูอาจจะขึ้นไปสักประมาณ2อันดับว่านะ คิดว่า เนี่ยคือรู้สึกว่าแร่เนี่ยมันผลิตน้อยแบบ ช้าลงอ่ะผลิตช้าลงมากๆอ่ะ คือเหมือนตัวเรามันก็เหมือนเดิมอ่ะแต่คือแบบแร่มันผลิตช้าลงมันก็เลยทำให้ตัวของเราอ่ะมันออกมาได้แบบช้ากว่านะคะ ช้ากว่าปกติ ขอพัดดีกว่า เฮ้ยทำไมเปกาซัส เซย่าไม่ออก skill นะ ทำไมเซย่าไม่ค่อยออก skill อะ แต่ก่อนเซย่าออก skill บ่อยกว่านี้ เซย่า เปกาซัส ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยออก skill เลยนะ โดนปรับอะไรหรือเปล่า แปลกมากๆเลย ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ อยู่อันดับหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา วันนี้เนี่ย เดี๋ยวกูจะจบ ตรงนี้ที่ นี่แหละ จบที่แมตช์นี้นะคะ คือกว่าจะขึ้น Master 1สงสัยจะไม่ไหว เดี๋ยวกูมารอไลฟ์กันดีกว่า ว่าเราจะจบที่ Master อะไรนะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะ มาลุ้นกันว่า Master 2เนี่ย จะจบที่ Master 2ตอนนี้ได้ไหม น่าจะได้นะ เอ้า เขามีซันกีฟมีหน้าล่ะ โอ้โห เกลียดซันกีฟอะ คือซันกีฟมันทำหน้าที่คล้ายๆกับโกดอทนะคะ ก็คือสลับตำแหน่งเรากับตำแหน่งของตัวนางเองอะมันจะสลับมาอยู่แบบ อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเราอะ มันจะวิ่งไปได้ไม่ถึง ข้างหน้านะคะ แต่ไม่เป็นไร วิ่งกลับมาเอาให้โหดเอาให้โหด ยัดเข้าไปค่ะยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปค่ะ จะตายแล้วเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหน่าจะขึ้นลีกนะเนี้ยน่าจะขึ้นลีกน่าจะขึ้นลีก เร็วเร็ว yes ขึ้นไหม Master 2ไหม Master 2ไหม Master 2 yes โอ้โห ขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆสำหรับ PVP ช่วงนี้นะคะก็หวังว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคงจะจบลีก PVP ที่ดีกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันในไลฟ์วันนี้นะว่าเราจะจบ PVP ที่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกูลาไปก่อนนะเอาไว้มาเจอกันในไลฟ์วันนี้นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะจ๊ะเจอกันที่ Facebook นะคะ ประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนาะเจอกันค่ะบ๊ายบาย ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วยกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ